สวัสดีค่ะ NancyHobby เนาะค่ะเนาะ วันนี้แนนสิพามาเมืองป่ากระเทียมเนาะจ้ะ อันป่านี่อยู่เขตไอ้ เวสต์เฮมมาแลนด์คอมมูนเนาะจ้ะ เนี่ย ป่านี่ยังน้อยอยู่เนาะจ้ะ คันไผมาจากทางไอ้ ทางออสกะทับมาตรงเฮาส์ลิวแมคโดนัลด์เนาะจ้ะ แล้วก็ขับตรงมาแล้วก็ มาซอยที่เขาเขียนว่า บ่แม่นซอยแรกที่เขาเขียนว่าเขาคิดละเนาะจ้ะ ซอยที่สองที่เขาเขียนว่าเขาคิดละมันก็สิขับเข้ามาเนี่ย ขับเข้ามานี่ก็มีแต่ป่ากระเทียมเนาะจ้ะกระเทียมกระเทียมป่าเนาะ อันป่านี่บ่ทันได้ออกดอกอยู่เนาะจ้ะ ยังบ่ทันได้ออกดอกอยู่เนาะค่ะ ยังน้อยๆอยู่ นี่จ้ะ โอ้ยออกดอกหน่อยนึง ดอกมันก็น้อยๆนะจ๊ะดอกบ่ทันได้ใหญ่ เนี่ย ถ้าให้มันออกดอกก่อนแน่นยังสิมาเอานะจ๊ะ เนี่ยสวยงาม สวยนะจ๊ะ อย่างงามเลย ใครสิเก็บก็มาเก็บเอาเด้อ กระเทียมป่านะจ๊ะ มื่อนี้แน่นบ่เก็บแล้วจ้ะพามาเมืองป่าซื่อๆ อันนี้ป้านี่มาเอาสุปีเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ใหญ่ไปอยู่ทางออนบอแล้วก็เลย บ่ค่อยได้มาแล้วเนาะจ้ะทางนี้ ทางนี้ก็สิ มาเวลามาหับลูก ก็สิแวะมาหาเมืองหม่องหาอยู่หากินแต่ก่อนเนาะ เนี่ยเราจะมีแต่กระเทียมป่าทั้งนั้นแหละ เนี่ย หลายค่ะ วน ฟังผุ่นข้างเฮียนค้นผุ่นกับแมนนะจ๊ะนั่นก็กระเทียมป่าคือกันฟังทางผุ่น หลาย ทางนี้ก็สิแห้งกว่าทางแถวไอ้โพแถวทาง ทางออนบอนเนาะ แห้งกว่าอยู่ยังน้อยๆอยู่กับมีนะจ๊ะ เนี่ย ยังเอา มีแต่กระเทียมป่าเต็มอยู่